หลายคนสอบถามนะครับว่าบ่าวเซียงตอดเจ้าผ่านวิกฤตมาได้จั่งใด นี่นะฮะคือสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าถ้าหากว่าตอนนี้ผมผ่านวิกฤตหรือยัง ผมผ่านปัญหาต่างๆหรือยัง ผมตอบได้นะฮะว่ายัง ทุกอย่างยังคือเก่า แต่ถ้าจะถามว่าเจ้าสบายใจขึ้นหรือยัง ผมบอกได้นะฮะว่าผมสบายใจกว่า สองสาม เดือนที่ผ่านมา เพราะว่าหลัง สองสาม เดือนนั้นนับถอยหลังไป สาม ปี สี่ ปี นั่นอยู่กับความที่ต้องบอกว่าไอ้ทุกข์นะ ทุกข์กายบ่ปานใด แต่ว่าทุกข์ใจนี่ถือว่าหนัก หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะที่เคยมีมาบ่ว่าสิเป็นการเป็นงาน งานสังคมนะหรือว่าผู้คนที่รู้จักเพื่อนฝูงญาติพี่น้องต่างๆที่เคยไปมาหาสู่กันนะที่เคยลึงแกนกันเฮาก็เริ่มเห็นว่าอ่าหลายๆคนนะเมื่อเห็นว่าเฮามีปัญหาก็ค่อยๆขยับออกขยับออกจนเฮ็ดให้เฮาได้เรียนรู้ นั่นคือประสบการณ์ที่ดี การเรียนรู้ที่ดีนะแต่ว่าเฮาก็มาเห็นอีกมุมนึงคือกันว่าเฮาก็ยังมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงนะมีน้องนุ่งอีกหลายคนคือกันที่คอยเข้ามาดูแลเฮาคอยยื่นมือเข้ามาซอยนะฮะอ่าบางคนนี่เฮาบ่ได้เอ่ยปากขอซ้ำแต่ว่าเพิ่นรู้สถานการณ์ของเฮานี่เพิ่นก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้เพื่อประคองในช่วงที่เฮาเจอวิกฤตมาตลอด แต่บอกว่ามันเพียงพอบ่มันบ่ได้เพียงพอ เพราะว่าก่อนที่จะเกิดวิกฤตในตรงนี้นี่คือถือว่าอยู่ในช่วงที่เฮากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะอยู่ในช่วงที่ลงทุนพอดี ซึ่งการลงทุนขยับขยายนี่ เนื่องจากเฮาบ่มีทุนเฮาก็ต้องไปกู้ไปยืมมา เมื่อไปกู้ไปยืมมาก็เป็นหนี้เป็นสิน พอธุรกิจเฮาเดินต่อบ่ได้มาเจอวิกฤตแล้วก็ค่อยล้มลงล้มลงหนี้สินเฮามันยังเดินครับ แต่รายได้เฮามันบ่มี ก็เลยเฮ็ดให้ถือว่าเจอวิกฤตที่ขัดสนค่อนข้างสูง แล้วตอนนี้เฮาดีขึ้นหรือยัง ทั้งสภาพจิตใจยอมรับว่าดีขึ้นนะสิ่งที่ดีขึ้นนี่มาจากไส ผมก็พยายามหาคือกันว่าสิ่งที่เฮ็ดให้จิตใจเฮาดีขึ้นนี่มาจากไส สิ่งหนึ่งเลยที่เห็นเกิดขึ้นในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเฮ็ดให้ในจิตในใจนี่มันโล่งก็คือพลังบวกที่ดี จากฟันเฟืองตัวหนึ่งที่สำคัญ ช่วงมกราคมกุมภาพันธ์ปีหกหกต้นปีหกหกนี่ถือว่าเป็นช่วงที่วิกฤตหนัก นะแต่ก่อนก็พยายามใส่ภาพ หลอกเจ้าของ ว่าเฮายังสามารถเดินได้อยู่นะยังสามารถค่อยๆพยุงพัฒนา ในสิ่งที่เฮาอยากพัฒนาไปได้ เพราะว่าด้วยจิตด้วยใจนี่คือหนึ่งเฮาได้เริ่มต้นในการพัฒนาบ่ว่าสิเป็นภูด่านทอง บ่ว่าสิเป็นภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮก็อยากจะให้ประสบความสำเร็จไปนำกัน แม้นว่าเจ้าของสิลำบากแต่ก็ยังฝืน ที่จะไปพัฒนาต่ออยู่ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่ง ที่ แม้กระทั่ง ค่าใช้จ่ายในครอบครัว การบริหารงาน ค่าใช้จ่ายในครอบครัวเจ้าของก็หนักแล้ว เฮายังสิไปฝืน พัฒนาอยู่นี่ มันก็เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับความเป็นอยู่ อย่างน้อยๆเฮาต้องเอาตัวเฮาให้รอดซะก่อนในช่วงนั้น ก็เลยเฮ็ดให้ นะฮะมันคิดหยังบ่ออกผมก็ไปคุยกับตอใหม่ที่อยู่ในน้ำว่า ผมคือจะพัฒนา สวนฮักแพงเฮาหรือว่าสิพัฒนาภูด่านทองพัฒนาภูยอดทรัพย์เฮานี่ บ่ได้ละเด้อช่วงนี้ ผมต้องมาดิ้นรนเอาตัวเจ้าของให้รอดซะก่อน ขึ้นไปเทิงภูด่านทองก็ไปนั่งคุยกับก้อนหินไปกับบ่าวอัน ก็บอกว่าผม พัฒนาต่อบ่ได้ละเด้อเพราะว่าด้วยกำลังของผม บ่สามารถที่จะยืนพัฒนาได้แล้ว มันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างในด้านการบริหารจัดการ ที่มันยังแก้ไขบ่ได้ ถ้าหากว่าอีปู่อีย่า อยากให้มีการพัฒนาภูด่านทองมีการพัฒนาได้สวนฮักแพง มีการพัฒนาภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮให้เจริญรุ่งเรือง ก็ให้ดลบันดาลหาคน ที่เพิ่นมีความสามารถ มาสานต่อมาซอยพยุง กิจกรรมตรงนี้ให้มันราบรื่นแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ บ่หลายเดือนครับ จากเดือนกุมภาที่ผมไป ขอพร ไปบนบาน ที่ก้อนหิน นาคี บนภูด่านทอง พอเดือนเมษา พระอธิการขวัญใจอภากโร หลวงตาทองสุข จัด งานสมโภชอยู่ทางขึ้นภูด่านทอง เหมือนเฮาได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษ หรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่บนภู เฮ็ดให้เพิ่นเปิดภูมิก็บ่จัก สิ่งที่ผมดลบันดาลไว้ในช่วงเดือนกุมภา มาฮอดเดือนเมษาก็ได้เฮ็ดบุญ พอมาฮอดเดือน กันยา บ่าวภาคิน ก็ได้ประสานงานลงมาว่า จะลงมาถ่าย เอ็ม วี ก็เป็นที่มาของการมาถ่าย เอ็ม วี อยู่ที่สวนหักแพง อยู่ที่ ภูด่านทอง แล้วก็อยู่ที่ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ ทั้งๆที่แผน หรือว่าสตอรี่ที่คิดไว้ก็คือ อยู่บริเวณ สามพัน โบก ตามลำแม่น้ำโขง แต่ว่าช่วงที่ มื้อเพิ่นลงมาถ่ายทำ แม่น้ำโขงขึ้น เฮ็ดให้ท่วม ก้อนหิน สามพัน โบก ก็เลยได้เปลี่ยนสตอรี่เปลี่ยนแผนเปลี่ยนเรื่องราว มาถ่ายทำบนภูด่านทอง มาถ่ายทำอยู่ ภูยอดรวย มาถ่ายทำอยู่ สวนหักแพงแล้วก็ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ เฮ็ดให้หลายๆสิ่งเกิดขึ้นมานะผมเองก็ได้ไปอธิษฐานขอพร กับพระอริยพล กับหลวงปู่มุจลิน ที่ผมเดินผ่านไปกับบ่าวพาคินเหมือนมีเสียงทักทาย ผมก็เลยอธิษฐานว่าขอให้โปรเจกต์หรือว่าขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จ ถ้าหากว่างานเราประสบความสำเร็จได้พัฒนาต่อ ถ้ามีโอกาสมีบุญมีบารมี ก็สิได้มาขออัญเชิญ กายหลวงปู่มุจลิน ไปสร้างไว้อยู่ที่สวนหักแพง นี่ครับคือที่มา ก็เป็นที่มาของการถ่ายทำ เอ็ม วี แล้วก็มีเพลงงานเพลงภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮเกิดขึ้นมา เฮ็ดให้พี่น้องสนใจ และก็ชื่อเสียงของศิลปินหนึ่งบดินทร์ เข้ามาอยู่ใน ใจของแฟนเพลง ในชุมชนบ้านเฮา เฮ็ดให้ศิลปินหนึ่งบดินทร์นี่ นะมีกำลังใจที่จะขับเคลื่อนงานตรงนี้แล้วก็มาส่งเสริมในด้านการพัฒนา ในชุมชนบ้านเฮาบ่ว่าสิเป็นทั้งภูด่านทองหนองผักแว่น บ่ว่าสิเป็นทั้ง สวนหักแพง หรือว่าแม้กระทั่งภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ ซึ่งก็ได้คุยกันมาตลอด เหมือนกับว่าสิ่งที่ผมได้อธิษฐานไว้ กับก้อนหินบนภูด่านทอง เริ่มมาเห็นผล นะสิ่งที่ผมอธิษฐานว่าให้คนที่เพิ่นมี แฮง มีความสามารถที่จะมาขับเคลื่อน ต่อ ได้ในช่วงที่ผมเจอวิกฤต มาเติมเต็มพลังบวกต่างๆที่ไฟมันกำลังมอด เหมือนเพิ่นกำลังมาเหมือนเพิ่นมาจุดไฟ ให้มันกำลังหุ่งขึ้นมา บอกว่าหนี้สิน หรือว่าสิ่งต่างๆวิกฤตที่เจอมานะทั้งในครอบครัวผมนี่ มันดีขึ้นหรือยังบ่ได้ดีครับยังคือเก่าเพียงแต่ว่าในด้านจิตใจเฮาเหมือน เหมือนเฮามีความหวังเหมือนเฮามีพลังบวกมาเติมเต็ม ให้เฮาได้เดินงานที่เฮาตั้งใจ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย ในการพัฒนาชุมชนเพื่อสร้างรายได้ นี่ครับ มันก็เลยกลายเป็นบางเทื่อคนเฮานี่เฮามาอยู่กับความทุกข์หลาย มันก็เฮ็ดให้สุขภาพจิตเฮานี่อ่อนแออ่อนแอลงเหมือนกับสิ้นหวังเหมือนกับเบิดหวังไป แต่ถ้าหากว่าแค่เฮาเปลี่ยนความคิด มีโอกาสมีจังหวะได้คุยกับคนที่มีพลังงาน กับคนที่มีพลังบวกมีแนวคิด นะเหมือนเหมือนกัน มันเฮ็ดให้เฮานี่มีพลังเพิ่มขึ้น นี่นะฮะเป็นฟันเฟืองหนึ่งหรือว่าเป็นยิกซอว์อันหนึ่งหรือบ่ ที่เฮ็ดให้ ผมเอง นะกลับมามีชีวิตชีวา มีแนวทางในการพัฒนาบ่ว่าสิเป็นภูด่านทองบ่ว่าสิเป็นสวนฮักแพงหรือว่าสิเป็นภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายตามที่ผมคิดว่าอยากสร้างรายได้ให้ชุมชน อยากให้ชุมชนเฮานี่เห็นคุณค่า ของดีที่มันมีอยู่ในชุมชนเฮา ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ของพ่อหลวงเฮาโดยใช้ จิตอาสาในการส่งเสริมพัฒนาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ นะฮะซึ่งเป็นแนวทาง เดียวกัน กับคุณหนึ่งอริยพัฒน์หรือว่าหนึ่ง บดินทร์ เพิ่นก็คิดแนวนี้คือกันว่า อยากเห็นชุมชนเฮาแข็งแกร่งอยากเห็นชุมชนเฮาหวงแหนพื้นถิ่นเจ้าของเกิดบ่ต้องไปทำงาน ต่างอำเภอต่างจังหวัด นั่น นะสิ่งตรงนี้หรือบ่ ที่เป็นสิ่งที่ผมไปนั่งอธิษฐาน กับก้อนหินก้อนนั้นว่า ผมเบิดกำลังที่จะต่อสู้แล้ว ตอนนี้ขอดูแลเจ้าของซะก่อนให้ขอให้เอาตัวเจ้าของให้รอดซะก่อน ถ้าหากว่าอีปู่อีย่า อยากให้มีการพัฒนาภูด่านทองอยากให้มีการพัฒนาสวนฮักแพงหรือว่าอยากให้มีการพัฒนาภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ ให้ดลบันดาลให้คนที่เพิ่นมีกำลังให้คนที่เพิ่นมีแนวคิดเดียวกัน ได้เข้ามาซอยพัฒนา ในตรงนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมอธิษฐานจิตหรือบ่ อยากให้พี่น้องตามนะครับผมก็เลยตั้งช่อง YouTube ขึ้นมาบ่าวเสียงตอด ตามรอยศรัทธาแต่ก่อนผมบ่เคยเชื่อเรื่องพญานาค ผมถามเจ้าของทุกมื้อว่า บ่าวเสียงตอดเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ นะฮะ ถ้าหากว่าผมบ่เจอวิกฤต ผมอาจจะบ่ได้ไปนั่งคุยกับตอไม้ที่อยู่ในน้ำ ถ้าหากว่าชีวิตผมบ่เจอวิกฤต ผมอาจจะบ่ได้ขึ้นไปนั่งคุยกับก้อนหิน ที่อยู่บนภูดานทอง แล้วเฮ็ดให้ผมมีความฝันหลายสิ่งหลายอย่างมากมายปะติดปะต่อกัน เหมือนกับคุณหนึ่งบดินทร์ ก่อนที่เพิ่นจะลงมาถ่ายทำ เอ็ม วี เพิ่นก็ฝันมาก่อนคือกันว่า ได้ไปพ้อก้อนหินที่คล้ายงู อยู่สถานที่บ่อนใดบ่อนหนึ่งสักอย่าง นั่นหรือบ่ที่เฮ็ด ให้คุณหนึ่งบดินทร์ได้มาพ้อก้อนหินก้อนนี้ ก้อนเดียวกับผมไปนั่งเว้า อยู่นำ ให้พี่น้องติดตามครับ ผมสิเอาเรื่องราวตรงนี้ ค่อยๆปะติดปะต่อเรื่องราวตรงนี้ตามจังหวะตามเหตุการณ์ในช่วงที่เฮา ได้มาเริ่มพัฒนากับฟันเฟืองที่สำคัญคือคุณหนึ่งบดินทร์หนึ่งอริยพัฒน์นี่ ลงไว้ในช่อง YouTube บ่าวเสียงตอด ตามรอยศรัทธาตรงนี้ว่ามันมันสิเป็นไปตามที่ผมฝัน มันสิเป็นไปตามสิ่งที่ผมอธิษฐานบ่ นะฮะ ถ้าหากว่าทุกอย่างมันเป็นจริง ผมสิมีบารมี ได้ สร้าง กายหลวงปู่มุจลิน แม่ย่าเกศแก้วปทุมวดีอยู่สวนหักแพง เพื่อให้พี่น้องได้ไปกราบขอพร ให้ได้สมหวัง
จิตศรัทธาหลั่งไหลทุกแห่งหน พระอาจารย์อริยพล ชวนเลื่อมใส ท่านน้อมนำคำสอนพุทธองค์มาสู่ใจ ควรแก่การกราบไหว้ บูชา จุดธูปเทียนบูชาองค์ปู่มุจลิน